ในมิติของการเตรียมตัวเรื่องโอเคเรื่อง physical อะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วก็เรื่องของการเตรียมตัวเตรียมใจสำหรับครั้งแรกนะเว้ยทุกคนคือมีน้องอะ ดี เอ็ม มาถามว่าเฮ้ยครั้งแรกแบบกลัวว่ะไม่กล้าทำอะไรเงี้ยเอออยากทำแต่ว่าไม่กล้าทำแต่ก็กลัวแต่ก็อยากทำอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเป็นไบโพล่าเป็นแบบสองขั้วกลัวเออและบอกว่าจะทำยังไงดีก็ถามพี่พี่ก็เลยบอกว่าครั้งแรกอะหนูน้องคือแบบบางทีอะพี่จะบอกความลับของจักรวาลเอาไว้อย่างนึงนะทุกคนและรู้กันแต่กับเรานะว่า พูดอย่างเงี้ยร้อยรอบแหละรู้กันแต่กับเรานะคือว่าครั้งแรกอะบางครั้งมันไม่เสร็จเลยทุกคนมันไม่ complete อันเนี้ยคือเรื่องปกติและไม่ต้อง fail บางคนเก็บมา fail ว่าเฮ้ยทำครั้งแรกแล้วทำไม่เสร็จอะวิคู่ของเราจะแบบว่าไม่โอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ในฝั่งของถ้าเราเป็นคนทำใช่ป่ะแล้วถ้าเราทำไม่เสร็จอะเฮ้ยไม่โอเคเลยนู่นนี่นั่นเรานอยเอ้ยแกครั้งแรกอะพี่ก็ไม่ได้ทำเสร็จนึกออกไหมทุกคนอันนี้พี่บอกตรงนี้เลยพี่พีชีพตรงนี้เลยครั้งแรกมันก็ไม่ได้ทำเสร็จหรอกแต่ว่าเราสร้างความประทับใจเอาไว้เออให้เขารู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วนะคะสำหรับการทำครั้งแรกแต่ถ้ามันทำแล้ว complete ด้วยอะไรด้วยก็ถือว่าดีเป็นโบนัสเป็นส่วนที่ดีเพิ่มแต่ว่าไม่อย่าไปน้อยถ้าว่ามันทำไม่เสร็จอะไรเงี้ยใช่ไหมทุกคนใครทำครั้งแรกแล้วเสร็จเลยมั้งพี่ว่ามีแต่ว่ามีน้อยนะน้อยกว่าคนที่แบบนึกออกไหมทำครั้งแรกเลยยังไม่รู้เลยว่าจังหวะจากโคนบางทียังหาทางเข้าไม่เจอ พี่ยังหาทางเข้าไม่เจอเลยเธอบางทีแบบเฮ้ยเราเข้าไปได้ไหมอะเธอบางทีเธอก็ไม่ให้เข้านึกออกไหมเธอก็แบบว่าตั้งด่านอยู่อะไรอย่างเงี้ยตั้งด่านก็คือไม่ให้เข้าก็มีเหมือนกันแบบให้แบบว่าทำการอ่าทุกอย่างแหละแต่พอถึงด่านก็ไม่ให้เข้าก็มีเหมือนกันก็เคยเจอเหมือนกันที่แบบเออพอถึงจุดนึงก็กลัวกลัวก็ไม่ได้ทำอะไรเงี้ยอันนี้คือครั้งแรกเพราะฉะนั้นพี่ว่าครั้งแรกอย่าให้ถึงกับแบบโอ้โหวาดท่าไม้ตาย เราวาดท่าไม้ตายเลยท่าเด็ด finale ของเราเลยถ้าเป็นโปเกมอนนึกออกไหมเป็นท่าแบบว่าตัว peak แล้วเลยอะไรอย่างเงี้ยเออยังไม่ต้องถึงเลเวลนั้นเพียงแค่เออให้เขาแบบให้น้องเนี่ยทำความรู้จักกับเราเราทำความรู้จักกับน้องว่าเออมีตรงนั้นตรงนี้อะไรตรงไหนรู้สึกอะไรรู้สึกดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ยก็ทำความรู้จักกันและกันนึกออกไหมให้เรากับน้องทำความรู้จักกันในการเตรียมตัวและทุกอย่างแล้วเดี๋ยวมันก็จะไปตาม step ของมันเองว่าเออเราต้องทำอะไรอะไรยังไงต่อต่อต่อไปใช่ป่ะเออส่วนเรื่องขั้นตอนอะถ้าตาม step มันก็หาได้แหละทั่วไปเออมีคนทักมาถามอีกเหมือนกันว่าทำอย่างนี้แล้วยังไงต่อยังไงต่อยังไงต่ออย่างเงี้ยใช่ป่ะเออพี่ก็บอกว่าก็ไปตาม step ที่เราเข้าใจที่เราเข้าใจที่เราเคยดูมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ต้องแบบคิดว่าเราต้องใส่เต็มโอ้โหแฟนตาซีแบบโอ้โหอลังการดาวล้านดวงให้เขาแบบว่าประทับใจไม่รู้ลืมเลยครั้งแรกอ่ะไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ประมาณนี้นี่คือการเตรียมตัวสำหรับครั้งแรกนะจ๊ะแล้วก็หลังจากที่ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยดีอะไรแล้วเนี่ยถ้ามันไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรถือว่าเราทำความรู้จักกันครั้งที่หนึ่งเนอะปะเออทำความรู้จักกันเรายังเป็นคนแปลกหน้ากันอยู่หมายถึงกับน้องจิมิโกะเรายังเป็นคนแปลกหน้ากันอยู่แล้วก็ค่อยๆทำความรู้จักกับน้องคือรู้จักแม่น้องอ่ะมานานแล้วแต่เราอาจจะทำความรู้จักกับน้องครั้งแรกเราก็ต้องแบบให้เวลาเขาหน่อยครั้งต่อๆไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะอืมอะไรนะพูดอย่างเดียวเลยไม่ได้ดูเลยชอบผู้หญิงเอาที่เอาแต่ใจอ๋อตกใจไปเลยตกใจไปเลยเมื่อกี้อ่านเว้นวรรคแต่รู้สึกรู้สึกเวลางอแงอ๋อน่ารักดีอย่าคิดจะรีบทำควรรออารมณ์ให้คู่รู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้วต้องการมากแล้วค่อย action อ่ะพี่พูดถูกให้มีการโหมโรงก่อนเหมือนที่พี่เคยเล่าให้ฟังเออให้มีการโหมโรงก่อนแบบว่าเล้าโลมก่อนให้มันรู้สึกว่าพร้อมจริงๆทั้งคู่เอออย่าไปบีบบังคับเขานึกออกไหมอย่าไปล็อกคอว่าจะต้องได้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องขนาดนั้นเอออ่ะต่อไปต่อไป ก็ไว้เจอกันใหม่ถ้าเป็นไลฟ์ก็คือวันเสาร์สามทุ่มแต่ยังไม่ได้บอกว่าเสาร์ไหนก็คอยติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เนาะจะได้ไม่พลาดอัปเดตทุกคลิปจากช่องของเราอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ บาย